สวัสดีเพื่อนๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดูละ <laughs> ไปละอาบน้ำไปละ ร้อนเนาะ <laughs> ลงน้ำไม่เห็นคิดว่าแบบแม่ปลาเมื่อกี้ไม่อยู่เนาะ คิดว่าไม่อยู่หนีไปแล้วเดี๋ยว มันได้น้ำบนลูกเนาะ ก็ นะไอ้นี่มันฉี่แล้ว ฉี่แล้วเล่นไม่สนุกนะ ก็ลงแล้วดู ใส่ดิ มันก็เล่นอะไร ดูมาจากขาดูดิ เล่นเหลี่ยมไปเรื่อยเนี่ยอารมณ์ไม่ดีนะวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรอะ น้องสายของกูเนี่ยอารมณ์ไม่ดีเลยว่ะ <laughs> รู้เป็นอะไรของมันนะ ดูดิ ไม่ได้ดูมาลองฟัง คบมาโขงวะ ไม่ได้ฟังมันคืออะไรงาเนาะนี่ งามัน งาคูไปเลยดูดิ ไปรูเลย นี่เดี๋ยวหัวมันตูดไม่รู้มันเป็นอะไรมันเป็นแบบ กับสิวอะไรไม่ใช่สิวนะมันเขาเรียกว่าอะไร ที่บ้านผมเขาเรียกว่าอาเวเนาะ ตาเวเขาเรียกว่าอย่างงี้เนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าเวหรือเปล่าเดี๋ยวเราดู แล้วทางบ้านคนไทยเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้ไงผมรู้ภาษาไทยไม่หมดเนาะแต่ผมพูดเป็นนะ ผมก็อยู่ในเมือง อยู่เชียงใหม่มานานนะแต่ว่าผมไม่รู้หรอก ดูไงดูดิถูตัว อยู่เชียงใหม่มาเรียนเชียงใหม่แต่ ประมาณ6 ปีนะตั้งแต่ม.1 จนจบม.6 อะแต่ว่า ตอนนี้ผมก็มาอยู่เชียงใหม่ผมพูดอู้เหนือไม่เป็นนะ <laughs> พูดภาษาไทยกลางอย่างเดียว ภาษาเหนือภาษาอะไรผมไม่ค่อยเก่งเพราะว่า โรงเรียนเก่าของผมมีแต่แบบ เป็นชนเผ่าเนาะมีแต่คนกะเหรี่ยงแบบนี้นะ ทำให้เราพูดกะเหรี่ยงกับไทยกลาง เพราะว่าครู ของเราก็สอนเราในไทยกลางเนาะ นี่ ไม่รู้เป็นอะไรล่ะ ใส่มาขี้แล้วอะดูดิ บอเตมันมาขี้แล้วอะ <laughs> ลงทุกทีนี้มันต้องขี้เลย มันเริ่มออกมาแล้วมันเริ่มไม่สนุกแล้วนะ นี่มันเหลือแค่นิดเดียวแล้วเนี่ย เหลือแค่นิดเดียวแล้วนะต้องแบบต้องสร้างใหม่แล้วเนาะ ถ้าไม่สร้างใหม่นี่ไม่สนุกแล้วเด้ คุณแม่ค้าง <laughs> ดู น้องทรายกับน้าเหมยจะไปเล่นน้ำแน่ๆเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูนะ คุณแม่ไม่รู้จะลงหรือเปล่า คุณแม่ไม่ค่อยชอบลงน้ำนะขนาด ให้ลงแบบเอาก้อยไปจุงมาแล้วมันยังไม่ลงเลย งงมากเลยคุณแม่เนี่ย คุณแม่น้องทรายไม่ค่อยลง แล้วเจ๊ นี่เฮ้ยบรรยากาศดีเฮ้ย เธอก็ สวยไม่เบาเฮ้ย บรรยากาศดีเว้ย โอ้ดูนะโบอีหนักเยอะ <laughs> ไม่เล่นอะไรเลย ไม่เล่นอะไรแบบ ไม่เล่นเลย เดี๋ยว เราจะพาไปดูสองตัวเนี่ยลงน้ำไปแล้ว โคลนเสร็จแล้วก็ลงน้ำนะ แต่น้ำเหมยไม่ลงน้ำนะเมื่อกี้เพราะว่ายังไงมันฉี่เนาะ มันเกลียดฉี่ของตัวเองอะไม่ใช่มันเกลียดมันรังเกียจเนาะรังเกียจฉี่ของตัวเองนี่ เดี๋ยวให้ดูนะสองตัวนี้มันลงน้ำตลอดนะ เดี๋ยวให้เพื่อนได้ดูประมาณ 2-3 นาทีนะ นี่เฮ้ยเฮ้ยหายเลยเฮ้ย เตะแล้วเตะแล้วเริ่มบ้าแล้ว <laughs> ลูกบ้ามาแล้ว ดูลงไปขี้อีก <laughs> นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ เตะน้องทรายเตะอะไรหมดแล้ว เมื่อกี้เพลินไปหน่อยนะ <laughs> ไม่ดูจอเลย <laughs> เพิ่งดูไปหน่อย นี่ น้องทรายเนาะ เอ๊ะว่ายเล่เลย วันนี้น้ำตื้น น้ำตื้นอยู่นะ หัวหายเลย เอ๊ะกันน้ำมันนี่ถ้าลงน้ำเมื่อไหร่นี่ น่าจะผีบ้า เอ๊ะมันลักหลังไม่ลักหลังมันทิบหมดเลย เอ๊ะขี้ลอยขี้ลอยแล้วไม่สนเลยกูจะขี้อะบอก จะขี้อะแบบนี่ ดมกลิ่นอะไรแล้ว เฮ้ยโอ้แป๊บเดียวไม่ไหวแล้วเฮ้ย เฮ้ย นี่ มาแล้วก็หาเรื่องเฮ้ย หาเรื่องเฮ้ย เอ๊ะ รู้สึกจะหาเรื่องเฮ้ย น้อง นะ เดี๋ยวโดนนะ เดี๋ยวเล่นซะเลย โอ้ย มึงก็ไปโอ้มึงขึ้นเฮียเลยเนี่ย เออ คือไปอยู่ในจมปวดสักกำไป แล้วมันเล่นดิ ขออภัยที่พูดไม่สุภาพนะ มันติดปากกันเนาะ ถ่ายวิดีโอให้ไม่ได้เข้ามาใกล้อย่าตีตลอด ดู ดู โอ้ มันงงหงิดจริงๆวันนี้มันงงหงิดมากเลยไม่รู้เป็นอะไร นี่คือคุณน้าเนาะ คือน้องทราย นี่แล้วถุงตัวแล้วมันจะถุงตัวแบบ อย่างนี้เนาะ สไลเดอร์เลย เฮ้ย เดี๋ยวเป็นเลยลงน้ำไปแล้ว <laughs> ลงไปแล้ว เฮ้ยพี่บ้าสัตว์ตัวนี้มันเล่นไม่พอจริงๆเฮ้ย ออกมาแล้วก็ลงอีก ออกมาแล้วลงอีกแล้ว ยังไงเพื่อนๆก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมันถ่ายให้ใหม่นะบ๊ายบายไปแล้ว